เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโน่จัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันนะคะในรายการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนเนจังค่ะและท่านผู้ชมนะคะอยู่กับดิฉันนอรานิงเจ๊บือราเฮงที่จะนำสาระน่ารู้ดีๆมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่บางคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วหรือบางคนนะคะอาจจะไม่เคยได้ยินมาซึ่งตัวดิฉันเองนะคะก็เพิ่งได้ยินมาแล้วก็เพิ่งค้นพบมาค่ะว่าในหอมแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่นะคะจะมีสรรพคุณให้กับเราตั้งมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะใครที่ตอนนี้เป็นโรคเกี่ยวกับไข้หวัดหรือว่าโรคไซนัสนะคะจะช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะแต่เอ๊ะเขาทำกันยังไงเอ่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะเคล็ดลับนะคะง่ายๆให้ท่านผู้ชมนะคะนำหอมหัวแดงนะคะหรือว่าหอมใหญ่นะคะให้ท่านผู้ชมเอามาผ่ากลางจากนั้นให้เอาไปวางใต้ฝ่าเท้าของเราทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็ให้สวมถุงเท้าเลยค่ะให้ทำแบบนี้นะคะก่อนนอนค่ะจากนั้นตอนที่เรานอนนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะยกเท้าให้สูงขึ้นมาหน่อยนิดนึงก็ดีนะคะอาจจะใช้หมอนในการหนุนเท้าของเราก็ได้ค่ะทำแบบนี้นะคะก่อนนอนตื่นเช้าขึ้นมาคุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าอาการปวดหัวตัวร้อนหรือว่าไข้หวัดนะคะหรือว่าน้ำมูกไหลเหล่านี้นะคะก็จะหายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นไงล่ะคะวิเศษเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าทำไมเพราะว่าหอมหัวแดงนะคะหรือว่าหอมใหญ่นะคะจะมีคุณสมบัติก็คือจะช่วยในการฆ่าแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสด้วยค่ะท่านผู้ชมทีนี้ท่านผู้ชมทราบอย่างนี้แล้วอยากทำแล้วใช่ไหมล่ะคะไม่เว้นเท่านี้นะคะทำไมเราถึงนำหอมแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่นะคะเอามาวางไว้ใต้ฝ่าเท้าของเรานั่นก็เป็นเพราะว่าใต้ฝ่าเท้าของเรานะคะคุณหมอบอกแล้วค่ะว่าจะมีเส้นประสาทอยู่มากเลยทีเดียวถึง เจ็ดพัน ปลายประสาทเลยค่ะรู้ขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมเองนะคะที่ตอนนี้มีอาการเหล่านี้อย่าลืมนะคะลองกลับไปทำดูนะคะเพราะดิฉันนะคะได้ทดลองมาแล้วค่ะว่าเห็นผลจริงๆค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะและที่สำคัญอย่าลืมติดตามชมในช่วงของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับเนเน่จังได้ใหม่วันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Premium Beat dot com.